สำหรับวันนี้นะครับก็จะพามาดูเกี่ยวกับตัวกิ๊บล็อกนะครับกิ๊บล็อกของชุดกับดักนะครับ ของรุ่นเก่านะครับ มันจะเป็นเบอร์5นะครับ รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อช่วงเดือน กรกฎานะครับ จะเป็นรุ่นเบอร์5นะครับ มันจะฝืดนะครับ มันจะฝืดนิดนึงนะครับ มันใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่มันจะฝืดนิดนึง แบบนี้นะครับ มันจะค่อนข้างฝืดนิดนึงเพราะว่ามันแคบกว่ามันเล็กกว่า มันเล็กกว่าตัวเบอร์6นะครับ มันค่อนข้างฟิตพอดีนะครับ ก็คือใช้ได้แหละ แต่มันจะฝืดนิดนึงนะครับ แต่รุ่นปัจจุบันนะครับ รุ่นปัจจุบันจะเป็นเบอร์6ทั้งหมดนะครับ นี่ มันจะ รูดได้ง่ายนะครับ เวลาเรารูด เวลาเราล็อกนะครับ ง่าย และตัวใหญ่กว่านะครับ เป็นตัวนี้เป็นสแตนเลส304นะครับ น็อตเนิร์ดอะไรใหญ่กว่าหมดนะครับ จับถนัดมือดีนะครับ แล้วก็ รูดแน่นมากนะครับ นี่ แน่นแน่นแน่นนะครับ แล้วก็ข้อดีของตัวกิ๊บล็อกนะครับ คือมันไม่กัดสายสลิงนะครับผม เนี่ยมันไม่กัดสายสลิงตอนที่เราล็อกใช่ไหมครับ มันจะไม่กัดสายสลิงเลย นะครับ ทำให้เส้นตัวสลิงเนี่ยมันไม่แตกออกมานะครับ ก็ ยืดอายุการใช้งานนะครับของสลิงเนาะนี่ฮะ รุ่นใหม่นะครับจะเป็นเบอร์6นะครับ ตัวนี้นะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรง ดีเลยนะครับโอเคครับ